สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์โอมชาแนลนะคะ เกิดอะไรขึ้นอ่าลุงช่างกลับมาแล้วนะคะทุกคน
โอ้โหย
หืม
อุ้ยดูดิ
โอ้หนอน
นู่นน่ะโอ้ยตัวนู้นน่ะไปเร็วมากเลยนู่นน่ะ
แตกตื่น โอ้ดักแด้
เต็มเลยบาททีนี้
ดูครับ
โอ้
กลายเป็นผีเสื้อแล้วว้าว
นี่
พี่พี่มาพี่เบิ้งแน่
หืม
ยางเหยียบได้หรือเปล่า
FC เอเลี่ยนบุกวังปู
อยู่ตีนเจ้านะแม่ตัวหนึ่ง
ไหน
โอ้โหนู่นน่ะ
มันลงทาง
โอ้
โอ
ปาดเอาทำไมมันไม่เดินขึ้นต้น้นี้เหมือนต้นอื่นน่ะ
ไป มันจะจะไปกินใบประดู
ก็อยากได้นางมันก็อยากไปคั่วกินนี่
ทำไมมันไม่เดินขึ้นต้นน่ะ
โอ้โห
มันจะไปกินปลาดู
ย่าที่จะหอบกลับทำไม
ดักแด้
ก็อยากได้นี่นี่นี่
เอา
เอาดัก
นี่อะไร
ขันเอากระตามาใส่เอาตัวเก็บ
อืมอืม
อืมไปนะอืม
อ้าว
ไปไปเอามาค่อยๆนี่
นัว
โอ้ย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 
โอ้ยนัวโอ้โหเฮ้ย
เออเข้ากระเป๋า
โอ้ยขัติยานคือไหล
อ่ะปลากลับมาแล้วนะคะทุกคน
อ่าเข้ากระเป๋าพอดีเลย
อุ้ยโอ้ย
มันสยอง
โอ้ย
มันสยอง
เฮ้ย
อ่าหลายคนก็บอกว่าป้ามันจะไม่กินใบไม้ที่นาหมดเหรอ มัน
ไม่ไม่เป็นไร
มันไม่ทันได้กินเท่าไหร่ล่ะคะทุกคน ฮะมันไม่
อ่า
มันไม่กิน
กินส้ม
อันนั้นก็ได้
ส้ม
เอาไปใกล้ๆสิมันกินไหมน่ะ
เอาไปกินที่ไหน
ไปไปใกล้ๆไปพูดแล้วพูด
โอ้โหย
บนปาก
เหยียบเลยแนน
เนี่ยครับ ให้มันเลื้อยขึ้นนะครับ
คอยมีแต่ยาน
มันดิ้นดุกดิกดุกดิกได้ไอ้ไทย
บอกว่าเจ้าสิเหยียบมันแล้วสันดอกมันสิตาย
ฮะ
ดักแด้ดิ้นได้ดูดิ เมื่อกี้ดักแด้มันดิ้นได้
ใช่มันก็ดิ้นสิ
มันก็ดิ้นแล้วมันกิน
ไอ้นุไปเก็บทางนู้นมาดินุมันเดินหนีไปนู้นน่ะตรงขาย
เนี่ย
บ้านนั้นได้อยู่บอก
เปรี้ยวน่ะ
ไอ้เนี่ยไปเก็บมา
บ้านบางเยี่ยมได้อยู่บอก
ไอ้ขาแหนน่ะน่ะ
นี่ดักแด้มัน
ฮะ
อะไร
ดิ้นได้
ให้มันให้มันเข้าต้นคูณ
ดึงเอามาเอาเอามาให้มันขึ้นต้นเนี้ย
อะไรใบไม้
แน่ในตีนนะยังไปเยี่ยมมันเด้อ
น่ะ
พี่มนต์เคยเล่นอยู่ตอนเป็นเด็กเอามาบี้เล่นเหรอ
เออ
อืม
อะไร
ดิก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 
ก็ได้เปิดเพลงมา
โอ้ยข้าวเดียวเต็มเหรอ
อืม
เต็มเลยอ่ะ
ขึ้นเต็มเลยต้นไม้คุณอ่ะไตขึ้นวันทุกปีโอ้มันจะกินส้มแล้วเหรอมันจะกินส้มแล้วน่ะ
นี่ไงผีเสื้อนี่ไงผีเสื้อ
มามาระบอกป้าที่บ้านมา
เหมือน เหมือนมันรู้เลยเนาะ
ไม่ใช่ พี่ชัย
คอยบ่ได้เอาใส่ได้คอยบ่ได้เอาใส่
ไตขึ้น
มันมาแต่ใส่คอยซะนี่
โอ้โห
โอ้
คอยจับอันนี้อยู่พี่คอยเล่นกับเอ็นมินหน่อยอยู่
แม่นบอก
เอ้า
แม่มันไต
คอยบ่ได้เอาใส่นะกล้องก็ตั้งอยู่นั่น
โอ้โห
พี่ชายหน้าเหวอ
นี่ไง
ฮะค่ะ
เต็มเลย
เหยียบได้ปะดา
กอด
ยังไม่ได้เหยียบ
หนูไม่กลัว
ไม่กลัวมากอดอีกบาท
ดูนะ
อันนี้คือนางนะคะ ดักแด้นะโหไปเก็บมันจะเชื่อนี่นะ เอามาจากบ้านโกโก้
อืมคน
โอ้ย เบิ้งคลิป เบิ้งคลิปเขาอยุเมื่อกี้เนี่ยเอาเขานางบงมา
ผมว่าอยู่อย่าเก็บเลยว่านางบงนะผมนึกว่าเป็นตัวอะไร
โอ้โห
อ้าวเต็มหลังพี่ไส้ยังบัดเธอนี่
ได้เก็บมาจากไหน
โอ้โห โอ้โหกระโดดดึงดังดึงดังเลยเอ้า
เอากระโดดดึงดังดึงดัง
แม่มีอยู่
มาได้เลย
โอ้โหเขา
โอ้ยร้อนเนาะ
โอ้เลยหาเฮดเด้
เก็บมาแบบนี้เลยบ่
ปะดา
เนอะแขนยกขาเอามาเอามาให้มันไต่ให้มันจะก็ถูกใจจะไปเข้าใกล้เลย
You can
เก็บขึ้น
ให้ให้มันไต่ขึ้นต้น
ไหน
ใช่
เอาก็เก็บมาวันนี้ก่อน
แขนเจ้าข้างโน้นน่ะ เอาที่แขนน่ะ
เรา
ช่างมันเถอะ
ข้างในอ่ะ
คือ
แขนน่ะ
เราไม่ใช่อะไรหรอก
แขนข้างนู้น
ที่ที่กรอบๆไม่มีไม่มีไม่มีให้มันกินแล้ว
ข้างนู้น เอายังไม่มองเห็นอีก
อืม
มันอาหารมันหมดแล้ว
เอาเอา
โอ
ช่างมันเถ้อะ
ถ้าต้นนี่เบิดเฮ็ดจังไดสัมบัติเดี๋ยวนี้
นู่นเด้อีกต้นน้อยๆต้นหนึ่ง
มันก็สิแล่นหาตัวเลย
อะไร ปีนไปไหนอาชมเนี่ย
โอ้
โอ้ยดูดิ
หน้าหน้าหน้าปูแล้ว
มันไปทุกกิ่งเลยอ่ะ
อาชมหนูอะ
เออ
อ่ะ
ถ้า
นะ
จับเอาเลย
ทำเบิ่งยามมาเศร้าเด้อบาดนี้ไป
FC เลื้อยไปทุกกิ่งเลยนะครับนู่นน่ะตัวน้อยก็
มันจะกินไหมต้นคูณนี่น่ะ
ไตมันไต
เลื้อยมันไต่นะครับ
ก็เหมือนเราเลี้ยงดักแด้นั่นแหละ แต่เราเอาต้นคูณเลี้ยงไง มันจะกินไหมต้นคูณน่ะ
โอ้ย ต้นต้นอันเนี้ยคือเนี่ยมันรับรองไม่เหลือ
ก็มาดูพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน
ไปทำแม่มาไต่น่ะมามือ
ยามมาเศร้ามาเบิ้งบานนี้ใบบ่มีเลย
เพราะว่ามันบอกกินคูนนะ
กิน
จิ้ว
นี่เด็ก
นี่ไงอีกต้นหนึ่งโอ้โหมาถึงนี่แล้วเนี่ย
เจ้าก็ เจ้าบอกยังไงมันหาความจริงอะนะขอเก็บมาต้นคูณแท้ๆ
มันก็ต้นคูนมันกินต้นคูนนี่แหละ อันนี้นะนอนต้นคูนต้นขี้เหล็กมัน
เกิน
มันไล่ดำอีแบบหนึงขี้เหล็กนะ
อ๋อนี่ต้นคูณเนาะป้ามันขึ้นไหวเนาะ
ต้นขี้เล็กมันจะดำกว่านี้บ่
เออ มันดำมันดำมันเป็นนางดำพร้อม
โอ
นางมันไม่เขียวเหมือน้นี้
ไอ้
โอ้ยพี่มา
โอ้ยนี่ย่า
ต้น
ทางพี่
นี่ย่า
คูน
ละเด้อพี่พี่
นี่ครับโอ้มันเลื้อยมันเนี่ยมันเลื้อยมันนี่แล้วมันเลื้อยมันนี่แล้ว
ไต่ขึ้นมาถุงภาษาแล้ว
พี่ชาย
โอ้ไม่เป็นไรแนนเอาไว้ให้ละเฮ้ย
มันอันก่อนนี่มันตัวใหญ่ก็ต้นขี้เหล็กบ่
เดี๋ยว
เออ มันใหญ่ก็ต้นขี้เหล็กมันหวานเราเลยนะ
นี่ครับ FC ดูที่
ไต่แล้ว
ป้า
เยอะมากเลยอะนู่นน่ะ
ค่อยมาเอาให้มันเอาออกก่อนให้แม่มันให้ให้อันนี้มันเถอะบงมันออกก่อน
นะครับเนี่ย เนี่ยครับ
แตกตื่น
เอาให้เขาเลื้อยขึ้นต้นไม้ครับ
โอ้ ตอนนี้ขึ้นหลังแล้ว
นี่ไง
หืม
นี่ไง นี่ไง
หรือจับไหม
เหมือนเหมือนมันรู้เลยนะ มันกำลังเดินขึ้นนะเนี่ยเห็นไหม
มันตัวใหญ่มันตัวใหญ่หอมบ่เนาะมันหอมใบอันนี้บ่
ไม่ได้ใบนั่นก็เต็ม ไม่ได้ใบนั่นน่ะเต็มเลย
แมน ว่ามันได้กลิ่นได้กลิ่นต้นไอ
อืม
เออมันถูก
เนี้ยน่ะ
ต้อง
กินเด้
มันก็เลยเดินขึ้นเองอุ้ย
จับจับจับ จับจับตัวมันใส่ต้นก่อน
ว่าย่านของผสมปะเทเหนียวอ่ะ
นี่ครับดูที่ FC
อ่ะของใครนี่
มา
ของใครนี่
นะครับ
จับมาจับตัวมันใส่
เออเอาเอาเด้อ
อุ้ย FC ดูสิ ดูสิ ดูดูมันเดินขึ้น ดูมันเดินขึ้นน่ะนู่นน่ะ
ไตแต่ว่าไตเนี่ยมันมีมันบ่มีขาเด้ในนี่
มันไต่ขึ้นเองไปเลยนะ ไต่ขึ้นไปงี้เลยเงาะ
พี่ชายกลัวเหรอ
อุ้ยนี่
นี่คน
แล้วนอนเหลือนกันแล้วนี่ฮะ
โอ้เจ้าอยู่สินเจ้ากับพ่อแห้งพุ่นน่ะ โอ้ย เจ้าสิเลอสิเลออยู่พุ่นน่ะ
อุ้ยดูมันกระโดดอ่ะ
สิไป
เงาะ
พ่อเจ้าก็สองตัวสามตัวพุ่น
อุ้ยอุ้ย
เออมันไต่เลย
มันย่านหอดนิ้วคนบาดนี่
หาสิ
เอ้ยอุ้ย
จับเนี่ย
มินน้อย
เอามันเมื่อยนะไอ้หนูแม่
มินน้อยเยอะเย้ยเจ้าแล้ว
โอ้ย
ยู
เยาะเย้ยบ่เยาะเย้ยบ่
กลัวแล้ว
โอ้ยเสียงแม่พยานแล้วได้บ้านี่เสียงนี่
ของในร้าน มิน
โอ้ป้าเลยนะจับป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 ับอยู่นะ
ฮะให้มันเกาะให้มันเกาะให้มันตก
โอ้เนาะอุ้ยดูดิ ตัวนี้เดียวเองก็มีแล้วนะเนี่ย
ลูกมัน
เอา
มาไกลแค่บาดนี้
นิดเดียวเองนะ นี่อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยมาเก็บมาให้มันขึ้นก่อน
ดักแด้ไม่เอาบ่
เอาเอา
โอ้ยครับ
คือไม่เอาสะ
ให้มันขึ้นซะก่อน
หมดแล้ว
ให้มันขึ้นก่อน
นี่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวโอ้โหเดินมาถึงนี่เลย
โอ้โห
FC นู้นน่ะ
ก่อน
นี่เยอะแยะพี่ชัย
อืมป้าไทยบ้านเก็บสิคะ
เก็บมาหน่อย
ไม่ไม่กล้าจับ
นั่น
ปลาไทยบ้านเหยียบ
โอ้โหดูดิ
นู่นน่ะนู่น
โอ้
มันจะไปกินใบประดู
ดูต้นนี้มันกินน่ะ
พี่เจ้าก็มาดูพฤติกรรมมันพรุ่งนี้ก็แล้วกันต้นนี้จะเหลือเท่าไหร่
เหรอครับ โอ้โหเยอะมากเลยนะ ผมเพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ย
อันนี้นะหมดหมดไปเย็นนี่แหละนะ
นะครับ
อื
อืม
ม
ผมเพิ่งจะเคยเห็น
พี่ชัยตะลึงเลย
ไม่เคยเห็น
พี่ชัยไม่เคยเห็นเหรอคะ
ไม่
เดี๋ยวเราเข้ามาเก็บไปตรงนี้
มันจะเดินป่าแต่ก็ไม่เคยเห็นแบบนี้
แล้วมันยังมาเก็บเอา
เยอะแบบนี้เนี่ย
แต่เอออันนี้มันเยอะ
บางทีก็คนลุกเหมือนกันนะ
อืม
แถวต้นขี้เหล็กอะ่ะ
ผลยาชีพเปิดมาโอ้ย
สามมนว่าจะไปเปิดเขาว่าอย่าเพิ่งเปิด
ลุกสู้เลย ถ้าเป็นไอ้มูลเปิดเรากี้แตกเลยเนี่ย
พี่มนต์ชอบกินมากแต่กับปู
เลยครับ
พอพอเราคั่วมันจะกระจุกมันจะมาพันกัน
อืม โอ
มันเป็นจุกเป็น้จุก
อืม
ไอ้เขียวๆเหรอป้า
ใช่ค่ะดักเขาเรียกดักแด้อะไรปะดักแด้ขี้เหล็กบ่
แด้ใช่ไหม อืม
ดักแด้ขี้เหล็ก
โอ้ยครับนู่นน่ะ ดูที่ FC เอ้ยนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ
อืม
เยอะมากอะนู่นน่ะ
ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
มาถึงนี่เลยดูดิ
พี่ชัยตะลึงเลย
เดินไปทั่วเลยอะมันเดินหาต้นต้นไม้ขึ้นนะครับ เนี่ย
เดินหาต้นไม้
อืมนะครับเยอะมากๆ
ป้าแตนนำอะไรมา ทุกคนต้องเลยต้อง
โอ้ยแทบขนลุกอะ
อืม
นะครับ ดู FC นู่นน่ะโอ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ยมเยี่ยม
โอ้มันไต่ขึ้นข้างบนแล้ว
FC ก็จะห่วงต้นไม้พี่นา
อืม
นู่นน่ะไปถึงใบไม้แล้วกินแล้วอ่ะ ดูดิ ขึ้นปุ๊บกินเลยอ่ะโอ้ยแล้วทำมันขึ้นหมดนี่เป็นเอกสอบนะครับ
บ่เกินสามมื้อ
โอ้ย
เที่ยงต้น
โอเคครับ FC กันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณมากมาก
กกอก
เดี๋ยวเรามารอดูต้นนี้นะคะ อีกประมาณ
มันก็ไม่แพร่พันธุ์หรอกเพราะว่ามันเป็นแล้วมันก็
วันพรุ่งนี้
อืม
มันกินแล้วมันก็เป็นด้วง
ครับ
เราก็เก็บมันกิน
อืม
แล้วก็ผีเสื้อก็
ก่อนที่มันจะแพร่พันธุ์
โอ
เต็มนี่แหละ
้
มันก็จะเป็นผีเสื้อบินว่อนนี่แหละ
เพราะหลายคนว่าเป็นห่วงว่าต้นไม้จะหมด มันไม่เยอะขนาดนั้นไง
อืม
มันยังไม่ได้เป็นผีเสื้อเลยซ้ำไปมันก็หมดแล้ว
โหเยอะมากอุ้ย
ไปแล้วพี่ชัยไปแล้ว เก็บดักแด้ต่อนะคะ